เลขปิงปองปู่ แม่น้ำหนึ่ง สิบเจ็ด มกราคม หกสิบหก สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ เลขปิงปองปู่ แม่น้ำหนึ่ง สิบเจ็ด มกราคม หกสิบหก เรียกได้ว่าเหลือเวลาอีกเพียงแค่สองวันเท่านั้น ก็จะเป็นวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบหก วันนี้ทีมงานของเราก็ได้เสาะแสวงหาเลขเพื่อให้เป็นแนวทางอีกเช่นเคย อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณ เพราะไม่มีใครรู้เลขจะออกอะไร เป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โดยแฟนเพจ แม่น้ำหนึ่ง แปดสิบแปด วี ไอ พี ได้โพสต์ภาพเลขปิงปองงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบหก อย่างไรก็ตามโปรดพิจารณากันให้ดี เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นขอบคุณ แม่น้ำหนึ่ง แปดสิบแปด วี ไอ พี ถ้าชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ